วันนี้พี่ยูมาแล้วครับผม
Sculptra ค่ะ
เอาละครับ วันนี้เป็นขวดที่สองของพี่ยูแล้วนะครับ Sculptra จะช่วยซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพตามวัย ช่วยให้หน้าตาเนี่ยสว่างขึ้น ดูเด็กลงยกกระชับอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่มีรอยต่อเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น ลด fine line wrinkle แล้วก็เพิ่มคอลลาเจน type one ได้มากที่สุดถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์และอยู่ได้นานถึง สอง ปีนะครับ แล้วก็มี paper ยาวนานที่สุดถึง ยี่สิบห้า ปี แล้วก็อยู่ได้นานถึง ยี่สิบห้า เดือน แล้วก็มีอย.มากกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลก ที่ไต้หวันที่ผมไปอบรมมาฮิตมาก มั่นใจ Sculptra ได้เลย แต่ว่าต้องฉีดโดยแพทย์ที่มีความชำนาญสูง ใช้ product แท้ และมีการตรวจสอบยาทุกครั้งและออกแบบได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อหน้าอีกแล้วนะครับ ก็จะกดลงแล้วก็เช็คกันนะครับ กดปุ๊บนี่คือกล่องใหม่นะครับ เพราะว่า สี่สามหก เนี่ย Sculptra ทุกอย่างเนี่ยเมืองไทยก๊อปเยอะมากแล้วฉีดแล้วมีปัญหาเยอะมาก ของใหม่ก็ต้อง สี่สามหก นะครับ เพราะว่าบางทีกล่องแท้ คิว อาร์ code แท้ แต่สอดยาข้างในน่ากลัวมาก แล้วก็บางทียาแกะมาแล้วเนี่ย แปลว่าผสมมาแล้วหรืออาจจะไม่ใช่ของใหม่ ของแท้ต้องและใหม่ต้องมีฝาสีเทาจุดสีเลือดหมู และยังเป็นผงสีขาวอยู่นะครับ โอเค ถ้าพี่ยูนแกะนะครับ นี่คือของใหม่ พร้อมใช้งานบำรุงผิวหน้าพี่ยูนนะครับเสร็จแล้วนะครับ หน้าพี่ยูหลังทำ Sculptra เสร็จทันที ใบหน้าเห็นไหมครับว่าลิฟต์แล้วผิวเนี่ยครับ ความที่แบบว่าผิวกรอบเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นทันทีมาก แล้วก็ไม่มีรอยช้ำเลย ใบหน้าพี่ยูวันนี้ใช้เทคนิค mid face กับ lower face ก็จะมีรอยเจาะแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จุดนะครับ เท่านั้นเองในการแก้ไขใบหน้า และซ่อมแซมผิวที่เสื่อมสภาพตามวัยด้วย Sculptra กันนะครับ พร้อมกลับบ้านเลย